สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับบอสโจโพสต์เนาะนะครับถึงกับเอ่ยว่าน้ำตาคลอนะครับบอสโจเป็นหยังคือได้น้ำตาคลอนะครับพี่น้องครับ มันกระสืบเนื่องครับ ผมสิอ่านให้ฟังนะครับ พร้อมข้อความและกันแนบไว้ที่เดิมหมองเก่านะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องอ่านไปนำนะครับ เบิ่งว่าข้อความนี้จริงหรือเปล่านะคือพี่น้องครับ บอสโจแล้วโพสต์เต็มเมื่อคืนละคือมันหลายเรื่องราวมากเมื่อคืนนี้เนาะนะครับ แต่ว่าเรื่องใหญ่หนึ่งก็คือเรื่องสตอรี่นะครับ ผมบอกไปคลิปหนึ่งแล้วยังไม่เบิดนะครับ ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าผมง่วง ผมย้ำผมบอกผมสับสน <laughs> นะครับ พี่น้องนะครับ นี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ แล้วบอกว่าขนาดผมคนแสดงยังชอบการแสดงคืนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ 20 เมื่อนี้วันที่ 21 ครับ ผมน้ำตาคลอและแอบเห็นหมอนอิงน้ำตาไหลนะครับ กับฉากสุดท้ายนะ นักแสดงทุกคนแสดงได้ดี ทั้งแดนเซอร์นะครับ ทั้งอาจารย์นักดนตรีวันนี้สุดยอดนะก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาคือวันที่ 20 นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลยกเครดิตให้ครูเป็กกี้ผู้กำกับนะครับ เราซ้อมเราสู้มาด้วยกัน จนวันแสดงทำได้ดีเยี่ยม และค่ำคืนนี้เราจะแสดงอีกคืนนะครับ เป็นคืนสุดท้ายของ EP 1 นะครับ แล้วก็เป็นคืนสุดท้ายของรอบกลุ่มปิดรอบนี้นะครับนะเข้ากลุ่มกันแล้วครับคืนนี้กับโชว์พ่อโจอุ๋งอิง ชื่อโชว์อุ๋งอิงสตอรี่ EP 1 นะครับ ฉากจบ EP 1 คือคืนนี้นะครับระวาจังสันนะครับ แต่ก็ไม่แน่ สิ่งเหล่านี้นะครับเฮียแตกกระซัง <laughs> คือผมต้องบอกในรถเพราะว่าข้างนอกเนี่ย เขามีงานบวชมีรถแห่แล้วมีหมอลำนะครับด้วยเสียงดังโอ้โหแบบจากเพลงไผเนี่ย <laughs> โอ้ยขี้ข้านตัดพี่น้องนะครับ เสียงลิขสิทธิ์เขานะครับ คือเราไม่รู้ว่าโชว์สตอรี่เนี้ยจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับ ที่สำคัญเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเดือนฟังผมดีๆเด้อนะครับคิดไปนำเดือนหน้าเนาะเดือนเมษาที่มาทัวร์ทางกทมเนี่ยนะครับ ถ้าจะทัวร์ทางกทมแล้วไปมาทำโชว์สตอรี่แบบนี้นะครับ มันจะกินเวลาโชว์ใหญ่ไปมากนะครับ เพราะว่าถามว่าทัวร์ทางกทมมันก็จำกัดด้วยเวลาด้วยสถานที่ด้วยนะครับ มันก็จะไม่เอื้ออำนวยเหมือนกับกลุ่มปิดนะครับ ที่จัดขึ้นช่วง ที่เล่นอยู่ต่างจังหวัดนะครับเนาะ ที่เล่นอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็สอดแจ้งก็จะมีลำเรื่อง มันสามารถขยับสคริปต์นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันลื่นไหลนะครับ แล้วมาที่นี่ครับ คอมเมนต์ตอนเนี้ยเกือบ 100% แล้วแหละ เอา ผมก็เห็นมันก็เป็นแนวเดียวกันเบิด ก็คือว่าชอบถูกใจเยี่ยม ชอบถูกใจเยี่ยมนะครับ พี่น้องคิดเห็นจั่งซั้นบ่ ผมเนี่ย ถ้าให้คะแนนเหมือนภาพยนตร์เนี่ย ผมให้ 10 10 เลยนะ เพราะว่าผมไม่เคยดูนะครับ ผมไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับอันไหนไง ผมไม่เคยดูโชว์แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าโชว์แบบเนี้ย หนึ่งที่เห็นใกล้เคียงที่สุดคือ รายการแมวล่า แต่รายการแมวล่า มันจะเป็นรายการที่บ่มีสคริปต์นะครับ จะไม่มีการซ้อมแบบนี้ นี่คือการซ้อมบทละครนะครับ ถ้าเป็นสมัยเด็กน้อยก็คือการเล่นละครอยู่ค่ายลูกเสือนะครับ เปรียบได้จั่งซั้น แล้วมาที่นี่นะครับ <coughs> ผมคิดไปก็คือละครเวทีสาวน้อยเนาะ ผมก็เลยให้ 10 10 มันมีทุกอารมณ์นะครับ ช่วงตลก เราไม่รู้ว่าเราจะได้หัวเราะตอนไหนนะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หัวเราะตอนใด เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้โศก หรือว่าเศร้า น้ำตาซึมนำตอนใดนะครับ แค่นั้น อย่างอื่นคือแบบ โอ้ แบบ เฮ้ย ถ้าผมมองเนาะ มุมมองของผม แง่มุมผมเนี่ย อาจจะเป็น เขาเรียกว่า อาจจะเป็นการแสดงหรือว่าวิวัฒนาการนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาจากการที่เป็นหมอลำธรรมดา มีร้องเพลง มีตลก แล้วก็มีลำเรื่อง อาจสิมีแนวนี้โชว์ขึ้นมานำนะครับ แต่จั่งใดก็ซ่างตามแต่ พ่อโจน้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงประทับตาไว้แล้ว ปึ้ง ทำแล้วครับ คณะแรกนะครับ ทำแล้วครับ คณะแรกนี่ทำแล้ว ให้เห็นแล้วนะครับ ชัดเจนมากนะครับ แล้วผลตอบรับเป็นอย่างดี ตอนนี้ FC แฟนคลับครับ กำลังแห่แหนนะครับ เข้ากลุ่มกันเป็นอย่างมาก เดี๋ยวแอดมินเพิ่นก็ไล่ตอบครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แอดมินมีหลายคนหลายท่าน เดี๋ยวเพิ่นก็ไล่ตอบไล่ดึงเข้านะครับ บ่ต้องห่วง ผมก็อยู่ในหั้นแหละครับพี่น้องครับ ไปพบพ้อกันได้นะครับ คือมันลงตัวมากอะ แล้วผมได้ยินมาว่า ฟังผมโลดนะครับ ผมบ่เอาเรื่องที่จับต้นชนปลายบ่ถืกมาเว้าให้ฟังดอก ผมได้ยินมาว่า ผมบ่บอกว่าไผเว้านะครับ ผมได้ยินมาว่า คือเนี่ย อุ๋งอิ๋งสตอรี่เนี่ย ดึงเขามาจากฉากในเรื่องภาพยนตร์ที่กำลังจะสร้าง ฉะนั้นครับ ใครอยากจะรู้เค้าโครง พล็อต มันจะไม่ร้อยแน่นอนครับ มันไม่100%แต่ นะครับ แต่ นะครับ ถ้ามันเข้ามา มันก็จะทำให้เราตื่นเต้นว่าภาพยนตร์ที่บอสโจสิสร้าง นะครับ มันอาจจะมีส่วนไม่มากก็น้อยครับ จากการโชว์สตอรี่อุ๋งอิ๋งครับ ราคาเดิมซ้ำนะ ทั้งๆที่มันจัดโชว์ขึ้นแบบอลังการเลย นะครับ อย่าลืมพี่น้องครับ เราบ่ฮู้ว่า ข้างหน้าสิได้จัดยามใดอะนะ <laughs> นะครับ ไปเข้าอยู่ในกลุ่มเอากลุ่มแตกไปเลยมื้อนี้ นะครับ มันก็ซั่นมันเว้านำคนอื่นบ่ฮู้เรื่องนี่ว่าเขาเจ้าเว้าไปอีหยังตลกอีหยังเขาเว้าเล่นมุกมาบ่ฮู้ดิอีหยังวะคืออะไรวะ เขาเจ้าเว้าอีหยังกันมาบ่ฮู้เรื่องนะครับถ้าไม่ได้เข้าไปดูอ่ะ นะครับ ผมมันอาจจะมีฉากหลุดมาเล็กๆน้อยๆแต่มันคนละอารมณ์กันนะครับ มันคนละคารมอารมณ์ความม่วนซื่นมันคนละอย่างกันแตกบึมบึมอยู่ในกลุ่มปิด นะครับ ไปสร้างสถิติกันเฮานะครับ ให้เขาเจ้าว่าป๊าดบอสโจหัวคิดเราคือ เราก็คิดได้นะจังสินะครับผมเนาะโอเคพี่น้องครับ อย่าลืมมื้อนี้นะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ ราคาเดิม 129 นะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับสำหรับมื้อนี้เหรียญอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู เนาะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมผลงานที่จะมาถึงครับ ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งวันที่ 30 เนี่ยมันอุ๋งอิ๋งวันที่ 30 เนาะผู้บ่าวคนแรกของพอการใช่ครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ผาชนะใดใจดำดันให้ติดมาแรง ดันให้ติดหนึ่งมาแรงเฮาบ่ฮู้ดอกเฮาว่ามันสิได้ซ้ำใดแต่ เราจะทำให้ดีที่สุดในฐานะที่เราเป็น FC นะครับฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจสู่ผู้สุขคนพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องทีมงานขอบตาดำนั่นนะครับ โอ้ยหอนหายใจบ่ออก เพลงก็เจ้าเปิดบึมบึมอยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
หนูเห็นตั้งแต่อยู่ในท่อกระทัด
โทรทัศน์
นั่นละโอ้ยติดตามตั้งแต่พุ่นน่ะ เราอยู่ฟินแลนด์พุ่นไหม
ฮะ
โอ้ยตั้งแต่เรากินตับกฮงอ่างหมูอยู่ฟินแลนด์พุ่น
โอ้ย มันคนละคน
ฮะ
อันนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอีปอบจะเป็นบ่เบิงหน้าเบิงหลัง
เอ้า
เออกระสมุดบ่หูอีหยังมึงถามกูแน่
บ่แม่นบ่
เออ
กูนี่ฮู้
อันนั้นผู้เพิ่นหัวตะเลิกกันกับเมียข่อยยังอยู่กับเมียอยู่
เอาแต่บ่
ห่วย เล่านี่มาออดิชั่นกับแน่อยู่หลังฮาน
อ๋อ
คนละคนนั่นก็ได้ มาโอดิสันกับเมียอยู่ละห้านกับโบแมนตัวหนึ่งก็ได้ข่อยหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
บ้านก่อนติ
เออ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีจ้าบอสโจ